มื้อนี้เฮาอยู่กันที่อำเภอดอนมะแดงตำบลเล่าแดง
เอาคูปองไปแลกของที่ระลึกนะคะซึ่งมีน้ำหมักชีวภาพเรียบร้อยแล้วนะคะท่านก็จะมาให้สัมภาษณ์สื่อมวลชนนะคะหน้า
บริเวณ ทงหมาหิว ทงหมาหิวนี่ตอนช่วงน้ำท่วมนี่เก้ากระเดมานั่งเรือเบิงนะคะ
จุดนิทรรศการค่ะ
ว่าน้ำมันท่วมสูงแห้งอีหลีแม่นบ่ค่ะ
ค่ะ
ตอนช่วงหน้าน้ำนี่ก็น้ำท่วมสูงมานี่พอช่วงหน้าแล้งนี่ฝนทิ้งช่วงนี่ก็
พี่น้องประชาชนผู้ร่วมงานทุกท่านคะท่านอย่าลืมนะของที่ระลึกกลับบ้านได้นะคะ
น้ำบ่มีกรมพัฒนาที่ดินเพิ่นก็มาขุดให้
ท่านหัวหน้าส่วนราชการด้วยนะคะ
บานนี้มื้อนี้เฮามาปลูกหญ้าแฝกในหลวงรัชกาลที่เก้าจนมาฮอดในหลวงรัชกาลที่สิบเพิ่นก็มีพระราชดำริให้มาปลูกหญ้าแฝกเฮ็ดให้ดินมันบ่สไลด์ลงไปแล้วก็เฮ็ดให้บ่อน้ำของเฮานี่บ่ต้องขุดดูนะคะมื้อนี้ก็ได้เอ่อการร่วมแรงร่วมใจของพี่น้องนะคะตำบลเล่าแดงอำเภอดอนมะแดงแล้วก็อำเภอใกล้เคียง
และชีวภาพที่กรมพัฒนาที่ดินผลิตนะคะ
ได้รับเกียรติจากท่านสุชาวดี พิทักษ์พรพัลลภค่ะ ท่านที่ปรึกษากระทรวงมหาดไทยค่ะ ท่านได้มาร่วมงานกับเราด้วยค่ะ
พี่น้องดอนมะแดงเป็นตาฮักตาฮักฮอนปันไดกับบ่ฮอนค่ะฮอนปะค่ะ
ค่ะ หลังจาก
ม่วนค่ะ โอเค เย้